สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นคมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พบกับทนานเพชรชัยนาทเทิงเพชรสีทองยิมพิกัดน้ำหนัก 103 ปอนด์ คู่ที่ 2 ก็เป็นมวยรอบ เป็นรอบตัดเชือกนะครับ รอบท็อปวันมวยมันพันดุ เพชรเอกสิงห์คลองหลวงพบกับทางด้านก้านณรงค์พันธ์พินิจพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นการป้องกันแชมป์ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 112 ปอนด์นะครับ เดชพิชัยนาเวียนดามันพบกับท่านพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิ พิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์ คู่ที่ 4 ก็จะเป็นยอดปฏิพีสิงห์จตุรัส พบกับทางด้านยอดขุนทัพ JNP พัทลุงนะครับนี่คือคู่มวยและน้ำหนัก ในวันนี้แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 ลายพักชกระบบอัตโนมัตินะครับ สิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับ เข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 093 005 0480 ผมพร้อมได้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทำไมผมถึงต้องแนะนำ ผมเข้าไปดูเข้าไปศึกษาแล้วผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่นี่ราคาเรทช่อง7สีช่อง3อ้อมน้อยนี่เปิดมาก่อนวันชก2 วัน 3 วันเลย รายการศึกมวยวันรายการยอดฮิตในเวลานี้ก็เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์ ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปดูเข้าไปศึกษาไว้นะครับ นำข้อมูลมาเปรียบเทียบกับราคาเรทก่อนมวยขึ้นชก ไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราก็จะรู้ เราก็เห็นด้วยตัวเองไม่มีใครหลอกเราได้ และก็ที่ตรงนี้ราคา100 ละบาท 200 ละบาทเปิดให้เราดอกตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เมื่อทุกวันนี้ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณัง ยังใช้ได้เสมอไปนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับ มวยรักมวยชอบผมนี้นะครับคู่แรกคมกับเพชรชัยนาท คมนี่หนักแรง แทงลึกแทงแรงหน้าเสือดีเจอเพชรชัยนาทเพชรชัยนาทก็เป็นหนักแรงเช่นเดียวกัน แต่วันนี้นะครับต้นคมไปก่อนแน่นอน เข้าไปดีคมแล้วตัวบางทุนเอา ผมว่า 3151 น่าจะถึง ถ้าพลิกแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงปลายๆ ถึงตอนนั้นก็ออกตัวบางทุนเอานะครับแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ ผมชอบไปที่คม พีเคแสนชัยไมไทยยิม หรือเจ้าคมเหล่าโชคเฉลิมราชสีห์นะครับ คู่ที่2เป็นมวยรอบตัดเชือกนะครับเพชรเอกสิงห์คลองหลวงตัวนี้หนักแรง คม ส่วนกล้านรงค์พันธ์พินิจนี่ประเภทหนักแรงทุกลูกเช่นเดียวกัน คู่นี้จะใกล้เคียงกันอาวุธแต่ว่า กล้านรงค์ได้ยาวได้ใหญ่ปกติกล้านรงค์จะไม่ค่อยได้เปรียบรูปร่างเท่าไหร่ วันนี้ได้เปรียบรูปร่าง ได้ใหญ่ได้ยาวกว่าวันนี้น่าจะเอาชนะได้ไม่ยาก ท้ายๆเบียดผ่านผมชอบที่กล้านรงค์พันธ์พินิจนะครับ มาดูคู่เอกรายการครับป้องกันแชมป์เดชพิชัยนาเบียนดามัน ประเภทหนักแรงสู้ดี ปอดใหญ่พาแรงครับเดชพิชัยซ้ายเนียนเข่าในเหนียวหนึบ พลอยลุงเพชรในประเภทเขาเกมหนักแรงหน้าเสือดี แต่ผมชอบที่ความมั่นคงของเดชพิชัย หนักแรงซ้ายเนียนเข้าแล้วจึงบอกตัวบางทุนนะครับเพราะว่าคู่นี้อันตรายและก็มวยไม่ห่าง มาดูคู่ปิดท้ายรายการยอดปฏิพีวันนี้เสียเปรียบรูปร่าง แต่ว่าหนักแรงรุ่นน้ำนอกได้ ยอดขุนทัพนี่ประเภทเหนียวหนึบเช่นเดียวกันแต่ว่ากระดูกดูค่อนข้างจะเป็นรองค่อนข้างเยอะ วันนี้ผมชอบไปที่ยอดปฐพี รุ่นน้ำนอกได้นะครับอย่าลืมออกตัวบางทุน คู่แรกชอบไปที่คมคู่ที่2ชอบไปที่กล้านรงค์สองคู่นี้เป็นทีเด็ดในรายการ คู่ที่3ชอบไปที่เดชพิชัยและปิดท้ายรายการด้วย ยอดปฐพี ขอบคุณสำหรับความใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ